ครับเรามาดูข้อ สิบแปด ต่อนะครับ จากข้อ สิบแปด เขาบอกว่าระบบประกอบด้วยมวล m เล็กแล้วก็ m ใหญ่ โยงต่อกันด้วยเชือกเบา แสดงว่าไม่คิดน้ำหนักของเชือกส่วนนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้ระบบเคลื่อนที่ลงในในในท่อสุญญากาศนิ่งนะครับ ไม่มีแรงต้านอากาศนะ ท่อสุญญากาศนะครับ แรงดึงในเส้นเชือกมีค่าเท่าใดให้ความเร่งโน้มถ่วงเป็น G นะครับ โอเค แรงดึงเชือกในกรณีนี้นะครับ มันก็คือแรงที่ดึงทั้ง m เล็กแล้วก็ m ใหญ่นะครับ ถ้าพิจารณาที่ m เล็ก แรงดึงเชือกก็จะมีทิศลงนะครับ ถ้า พิจารณาที่ m ใหญ่ แรงดึงเชือกก็จะมีทิศขึ้นนะครับ ขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ในกรณีนี้เราจะหาขนาดของแรงดึงเชือกจาก m ใหญ่หรือ m เล็กก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้เดี๋ยวครูหาที่อ่ะ m เล็กแล้วกัน ถ้าหาที่ m เล็กนะครับเราก็รวมแรงเฉพาะแกนอ่าเฉพาะ mx เฉพาะ m เล็กนะครับ เป็นซิกมา f เท่ากับ m เล็ก a นะครับ อย่างในแนวแกน y นะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อเจ้า m เล็กนะครับ ก็จะมี หนึ่ง คือแรงดึงเชือกมีทิศลงนะครับ สอง คือแรง mg มีอยู่สองแรงนะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับครูให้ทิศลงเป็นบวกแล้วกัน นั่นหมายความว่านะครับเราก็จับ mg บวก t นะครับ เพราะมีทิศทางเดียวกัน แล้วก็จับเท่ากับ ma a ในกรณีนี้นะครับ เนื่องจากไอ้เจ้ามวล m เล็กเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง a เท่ากับ g นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่า g เข้าไป เพราะเราจะได้ t นะครับเท่ากับ mg ลบ mg นะครับ ตัดกันไปเลยนะครับ เพราะเราจะได้ t ตัวนี้เท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่า แรงดึงในเส้นเชือกนะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ หรือเชือกมัน หย่อนนั่นเองนะครับ